สวัสดีครับผมผู้เกม Black Survival นะ เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าไฮโยจินครับ
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
今からの殺生が無駄になりませんように。
เล่นรูทก็รูทสายธนูแหละ ง่ายๆ ไอ้นั่นมันเล่นรูทตัวเมือง เดาไม่ผิด เดาไม่ผิดนะ ง่ายๆนะ เป็นรูทที่เล่นง่ายที่สุดแล้วมั้งของสายแทงทุกคนที่ไปอ่ะ มันไม่ได้ save route ด้วย ก็เลยแบบโอเคเข้าใจครับว่ามันจะเล่นอะไร ผมก็เล่นล็อกรูทแหละครับ เฮ้ย โอ้ แม่สุดยอดเลย ไม่คือที่งงที่สุดใน3โลกก็คือไม่คืออะไรไหมก็คือมันมาทำไมตรงนี้วะน่ะ คือเฮ้ย คุณมีปืน คุณไม่ไปทำปืนให้เสร็จ เอาวะ ข้ามขั้นนะเนี่ย ไม่หรอก ผมเสียเวลาด้วยล่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ไอเนี้ย หาค้อนนะ ใจเกม
あったが戻ってきましたね。
ไหนบอกครับเว้ย ผมไม่เข้าใจจริงๆเว้ย มันหาค้อนไม่เจอสักที คือแบบ เกมมันทำร้ายมากเลย ผมก็ไม่รู้พูดยังไงกับเกมนี้แล้วล่ะ แขนก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้น เครื่องประดับก็รอดูก่อนแล้วกันนะ ดีที่ได้ธนูไม่งั้นก็นานอะ ธนูมี2ที่อะก็คือสุดขอบอะแหละ 2ที่เลย ยิงธนูกับโบนะ ทำไมถึงผมเล่นรูทธนู เพราะมันเล่น safety สุดละ เล่นง่ายแล้วก็ safety ง่ายๆ สำหรับผมคิดนะ
誰かが死亡しました。
ไอ้โง่ตาย แต่หาตอนนี้คือหานาฬิกาอย่างเดียวฮะ อันนี้ก็เก็บยาพัมๆไปก่อน น่าจะเอากันคีแหละ ได้หนังละ หนังที่นี่มี3นะ แต่ที่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นปลาแล้ว ปลาเยอะสุดในเกมละ แต่ที่ อย่าเล่นอย่างนี้
最初の禁止区域が選定されました。
神手。
หาลวดอะ หินก็จำเป็นนะ
神業が戻ってきました。
ทันเวลาอยู่ น่าจะเอาเหลาละ หาโซ่ แล้วก็หาแก้วอันหนึ่ง แล้วก็ โอ้ เจ็บอยู่นะ ชายหาด ไม่จำเป็นสำหรับเรา
押して。
จะเยอะไปไหนวะนะ
神
เรากดก่อนก็ดี มันมี เยอะมากเลยนะ
押して。神様があなたをここに導いてくれたんですね。
ผมคิดถูกอ่ะเนี่ย ที่ผมมาตรงนี้คิดถูกจริงๆ ฮโยจินเป็นธนูที่ดีนะ ผมบอกงี้ ไม่ต้องไปคาบเสื้อกันขี้เลยนะ ได้เสื้อเกราะใหญ่มาละ เราก็แค่ <coughs> หาอันนี้เฉย จะหาแก้ว แก้วที่อื่นมี4ยกเว้นสลัม สลัมมี3ครับ บางคนไม่รู้
わた。
ถ้าให้ถูกก็เอาเสื้อคีก็ได้ เพราะว่ามันอย่างน้อยๆก็คีออกก็จะเป็นอะไรที่วิเศษมาก ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร มันก็เหมือนกับกำไรเราฮะ ก็เราได้ชุดเกราะฟูละ อะไรอย่างนี้ ที่เหลือเราก็แค่หา แต่แร่เหล็กก็อยากจะหาให้มากดีกว่านี้นะ ไม่คือไม่เข้าใจเลยเขามีปืนที่ดีที่สุดในโลกอ่ะก็คือปืนเนี่ยแล้วก็ไปต่อที่โรงเรียน
2回目の禁止区域が選定されました。
แต่เขาไม่ยอมไปต่อ ดูงงไหม
業が戻ってきましたね。
เจอสัตว์ก็ดี
遅っ。
โอเคไม่บั๊กเนาะ
か業が戻ってきましたね。か
ดอกไม้เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองกินอัดหน้าเลย
お葬式の準備は済ませております。
เล่นอะไรวะดูแปลกๆ สิ่งที่เราคือต้องการก็คือ stamina ลองดูดิ ถ้าคนคิดสั้นก็จะไปที่นี่
業が戻ってきましたね。私を恨ま。お
ファーストキル。
เดาเฉยๆนะครับผมไม่เกี่ยวนะ บอกแล้วคนคิดสั้นก็จะคิดอย่างนี้เว้ยก็คือแบบอ๋อ หนูสู้ไม่ได้ทำยังไงดีนี่ไง มาที่นี่แม่งตอบโจทย์
業が戻ってきましたね。神
ไม่เอาดีมันจะติดกาดทำหาอะไรเยอะแยะขนาดนี้
業が戻ってきましたね。
3回目の禁止区域が選定されました。
ไม่เข้าใจ
お
ป้อมปั๊มมาเขาตรงนี้
神様があなたをここ、また。神業が戻ってきましたね。
ด็อกเตอร์ต้องอยู่นี่ดิ ใช่ปะ แม่งมาร์ทเอละ
お葬式の準備は済ませております。業が戻ってきましたね。
ว่าอยู่ลืมอะไรลืมนี่ หาโซ่
現在の生存率は50%です。
ให้ตายเถอะ
神様があなたをここに導いてくれたんですね。
4回目の禁止区域が選定されました。
มีก็เพิ่งฆ่าไปครับก็ยังไม่เกิดตอนนี้หรอก
業が戻ってきましたね。
ไม่ตายวะ
か
ใครก็ได้ขอร้องละขอโซ่เดินมา <coughs> แค่โซ่อันเดียวครับแล้วก็ผมก็จะพอเลย เกมนี้แม่งโหดร้ายจังวะ คุณดูนะ
業が戻ってきました。
ไอ้ห่าแม่ง แค่โซ่อันเดียวครับเขาก็ไม่ให้ดูดิ โอเค เหนื่อยมากเลย ไม่คือมันหลายครั้งแล้วนะเป็นตั้งแต่หา stamina เอ้ย รวมไปถึง เนี่ยหาโซ่เอ้ยหาแม่งไม่เจอสักที
神様。お葬式の準備は済ませております。業が戻ってきました。
พ่อมึงเหอะมาทำหาอะไรตอนนี้ <laughs> เอาจริง
おった
5回目の禁止区域が
ผมงงมากเลยนะ
神。
設定されました。
ダブルキール。
ไม่งงได้ไงล่ะ โอ้โห ในที่สุด ไม่มันเป็นเกมที่ผมตึงมากอะนะคือตึงที่มันหมายความว่าตึงก็คือแบบ ทำไมต้องโดนกูวะ มึงเอาจริงดิ เล่นกับกูอย่างนี้จริงดิ เกมทำไมทำร้ายกับกูอย่างนี้วะ <laughs> นี่คือความคิดของผมเลยนะคือแบบ ตรงๆอะนะคือแบบโอ้ เยี่ยม โอ้มาเลยโอ้อย่างนั้นแหละไอ้บ้า สุดยอดจริง หมีน่าจะเกิดแล้วมั้งนะผมว่ามันก็เวฟนี่แล้ว ถ้าหมีเกิดก็อยากจะนี่สักที ที่เดียวของหมีนะ ไม่มีอะไรเลย โอเค ปล่อยมันไปนะ ปล่อยผ่านเลย <coughs> เพื่อเจอไอ้มันก็ได้ฮะ แต่ที่จริงสลามไม่มีจริงเหรอโรงแรมอะโรงแรมเป็นศูนย์รวมของอะไรนะ โอ้พระเจ้ามากเลย ชายหาดได้อยู่ แล้วก็ต้องไปหากอริลลาเอา <laughs> อะไรจะดิบขนาดนี้
6回目の禁止区域が選定されました。
私だ。
トリプルキル。最終生存者3人です。
เหลือ3คนแล้วด้วย ชายหาดโอเคได้อยู่ แต่ว่าหาสัตว์ใหญ่ก่อน ขอร้องอะสัตว์ใหญ่อะ
神様があなたをここにお
แม่งหาสัตว์ใหญ่ทั้งชาติแล้วเนี่ย
業 が戻ってきました。お葬式の準備は済ませております。
Game of the Year ชัด ไม่เจอหมีจริงดิ <coughs> ถ้าผมได้หมีอ่ะ ผมจะขอบคุณมาก ถ้าหนูซิเซล่าไม่ได้ปั๊มม้ากับใครอ่ะ โอกาสชนะสูงอ่ะ
業が戻ってきました。私を恨まないでください。おっ私を恨まないでください。
7回目の禁止区域が選定されました。
業が戻ってきました。
เฮ้ยทำไมกันนะไอ้ห่าแม่งเหนื่อยนะเนี่ยหนูเหนื่อยมากเลย
お葬式の準備は済ませ、私を恨まないでください。神だ。
クワドラ最終生存者2人です。
業が戻ってきました。
น่าจะตายเกียรปิดเปล่าผมเดานะปลาก็อยู่ครบ
業が戻ってきました。
8回目の禁止区域が選定されました。
業が戻ってきましたね。神、業が戻ってきましたね。
อืม
ペンタキール。
โอเคจบครับไม่เข้าใจจริงลัคกี้เลยเหรอเล่นรูทธนูก็ดีฮะไม่รู้อะสำหรับผมคิดนะว่าริโอว่าไอไฮโยจินคนเล่นรูทธนูถือว่าดีที่สุดแล้วโอเคเจอกันคลิปนะครับทุกคนขอบคุณครับ